สสแอนโพสต์ชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งใจเคลมผลงานที่ทำป้ายติดเต็มถนนเพื่อต้องการขอบคุณสกไอซ์และเจ้าหน้าที่กทมแค่นั้นเองค่ะโอ้โหกล้าหน้าด้านมาแบบ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร นะครับ เขาก็ได้โพสต์นะว่า เอ่อ เป็นความเสื่อมของสส ก้าวไกลไหม ที่เหมือนกับไปมีพฤติกรรมแอบอ้างนะฮะผลงานของสสพรรคอื่นนะฮะ
อืม
เขาโพสต์สส แอนสิริวลัยกนกสสเขตทุ่งครุราชบุรณะจากพรรคก้าวไกล ติดป้ายหน้าตัวเองเต็มทั้งถนนในพื้นที่ทุ่งครุตรงถนนที่กำลังมีการซ่อม นะระบุข้อความบอกว่าทุกคนคะสสแอนก้าวไกลเคลมผลงานหรือไม่อ่าเขาถามนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่อันนี้ฮะ นี่ฮะสสแอน เคลมผลงานหรือไม่ เรื่องมีอยู่ว่าชาวบ้านพบเห็นป้ายสสแอนติดเต็มถนนประชาอุทิศ เหมือนกับว่าเป็นผลงานของตัวเอง จึงได้ร้องเรียนไปที่สกไอซ์เพื่อไทย
อืม
นะสกนี้ จะอยู่เพื่อไทย นะ สกไอซ์ชื่อกิตติพงษ์รวยฟูพันธ์ โพสต์ชี้แจงงบส่วนนี้ผ่านสภากทมช่วงต้นปีหกหก นะก่อนที่สสแอนก้าวไกลจะเป็นสสเพราะแกเป็นคนผลักดันแล้วก็โพสต์ เฟซบุ๊ก แบบเจ็บๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องติดป้ายเพื่ออะไร ในภาพจะเห็นป้ายของสสแอนปัก นะปิดรูปสกไอซ์ แบบชัดเจนด้วย นะ นี่ครับ ไปปิดรูปของเขา ในขณะที่ในบริเวณนั้นมีการซ่อมถนน
อืม
ด้วยงบของทางกทม ผ่านสภากทมก็เหมือนกับคนที่เป็น คนที่เอางบก้อนนี้มาซ่อมถนนได้คือสกไอซ์นะสสแอนโพสต์ชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งใจเคลมผลงานที่ทำป้ายติดเต็มถนนเพื่อต้องการขอบคุณสกไอซ์และเจ้าหน้าที่กทมแค่นั้นเองค่ะ
จะขอบคุณเขา
จะขอบคุณเขานะ ไปติดป้ายเต็มเลยนะ นี่ ทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรลงท้ายว่าหนูกินข้าวค่ะ ประมาณว่าเฮ้ยเขากินข้าวเขาไม่โง่นะ
เออเออ
นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ ดูสิฮะสสแอนนะฮะ เจอเพจนี้เขาเขาโพสต์ถาม เขาลงรูปฮะ
อืม
เขากำลังซ่อมถนน แล้วมีรูปของตัวเองสสแอนเนี่ยติดเต็มหมดเลย นะ รูปแบบนี้เนี่ย มันจะให้ชาวบ้านเข้าใจว่ายังไงฮะ
เออ
ชาวบ้านเห็นก็เข้าใจว่าอ๋อที่กำลังซ่อมถนนอยู่นี้เนี่ยเป็นผลงานของสสคนนี้ใช่ไหมฮะและเห็นคำว่าไอซ์ตัวเล็กๆไหมฮะ ป้ายของสสไปปิด บังเบียดบังเขา ใช่ไหมฮะ พอถูกเขาจับโป๊ะได้ ว่าแอบอ้างเหรอนะสสแอนยังยังมีหน้ามาโพสต์ชี้แจงนะ ว่าที่ติดป้ายเยอะแบบนี้ต้องการจะขอบคุณสกไอซ์ ที่ไปเอางบกทมมาทำถนนตรงนี้ให้ ดูสิฮะ โอ้โหคนมัน ขนาดถูกจับได้ขนาดนี้นะยังแถ
ติดป้ายเพื่อขอบคุณเขา
ติดป้ายเพื่อขอบคุณแต่ติดป้ายเต็มไปหมดเลยนะฮะ และไม่มีคำว่าขอบคุณเลยสักคำเห็นไหม ไม่มีคำว่าขอบคุณเลย
โอ้โห
โอ้โหนี่แบบแถสุดๆคือหน้าด้านยังน้อยไปนะ
ใช่
โอ้โหเห็นไหมฮะ
แบบแก้ตัวแบบเราคิดไม่ถึงเลยอ่ะ
เออเหลือเชื่อเลย ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับเขาเลยนะฮะ นี่ งบก้อนนี้มาจากสภากทมก่อนที่คุณจะได้เป็นสสด้วยซ้ำไป
อืมอืม
เพราะมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วฮะ ต้นปีหกหกนะฮะ แต่ก็ยังแบบโอ้โหกล้าหน้าด้านมาแบบ ดูสิฮะเหลือเชื่อเลยอ่ะ นี่ ยังโพสต์ชี้แจง
เออ <laughs> ติดป้ายขอบคุณเขา
โอ้โห
โอ้
เห็นไหมฮะวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาโพสต์ล่าสุดนะฮะเขา โพสต์ เปิดเผยเรื่องราวชะตากรรมของเขาใช้คำว่า ส้มตัวแม่
ส้มตัวแม่
นะครับ ทุกคนคะหนูมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังพี่อ้อนะแกเป็นส้มตัวแม่คอยปกป้องเชียร์พรรคก้าวไกลหลายปีสสก้าวไกลรู้จักกันหลายคน พี่อ้อโดนคดีหมิ่นประมาท จากทีมงานสสพรรคอื่น ถูกขังไว้ที่สน.ถ้าไม่มีใครประกันคือติดคุก ตั้งแต่มีปัญหาสสกทมรับรู้มาโดยตลอดแต่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยแม้แต่การให้คำแนะนำสุดท้ายพี่อี้พี่เคและสีดา ที่เกลียดก้าวไกลเข้าเส้นก็ไปช่วยเหลือพี่อ้อประกันตัวออกมา และให้คำแนะนำในการสู้คดี
อืม
แล้วไปช่วยทำไม เรารู้จักพี่อ้อมาก่อนพวกเราพูดเสมอเพื่อนกันไม่ควรมาทะเลาะกันเพราะแนวคิดที่แตกต่างกันทางการเมืองถ้าจะต้องทะเลาะมันคือพวกที่จ้องทำลายชาติและสถาบัน เช่นพรรคก้าวไกล ที่กัดเซาะบ่อนทำลายตามคำวินิจฉัยศาล พวกนั้นเราสู้สุดหัวใจมาค่ะนะ คายส้มแล้วร่วมมือกับพวกเราค่ะ
ขายส้ม
เนี่ยเพจนี้ก็ยังโพสต์ข้อความของพี่อ้อซึ่งเขียนระบายความคับแค้นใจว่า เราโดนมาเยอะสามปีแล้วคุกคามข่มขู่ชีวิตไม่สงบเลยนะครับ เราโดนขังก็มีสสก้าวไกลก็พอรู้เรื่องที่เราโดนบางคนรู้ถึงวันที่เราต้องโดนขังโอเค ไม่ถามไถ่เลยเราเข้าใจนะเรื่องส่วนตัวเราเข้าใจแต่มาถึงจุดที่สสก้าวไกลชลบุรี ให้ค่าให้แสงคนดีแบบนั้นให้พื้นที่อันนี้เราไม่เข้าใจ เราคงเป็นแค่ประชาชนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีค่าไม่ให้ประโยชน์อะไรกับนักการเมืองมั้งคงงั้นแหละนะฮะ แค่ voter กระจอกกระจอกหนึ่งเสียง
อืม
แล้วที่สุดแกก็ลงท้ายว่า เอ่อขอบคุณอี้แทนคุณศรีดาเคสามถุย นะฮะ เบาขึ้นจะทำจดหมายลาออกจากพรรคก้าวไกลค่ะกลับไปใช้ชีวิตแบบอยู่กับเครือข่ายอยู่กับชาวบ้านเหมือนเดิม ดีกว่า เข็ดพอกันทีกับนักการเมือง นี่ฮะ ส้มตัวแม่ โดน หมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็ ไม่ได้รับการเหลียวแลจากสสนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ทราบนะว่า เอ่อตัวเองโดนข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นเรื่องราวทางการเมืองหรือเปล่านะฮะ
อืมอืม
แต่ว่าถูกฟ้องจาก จากเอ่อสสพรรคอื่น นะก็น่าจะเรื่องของเรื่องราวทางการเมือง
ครับ
เสร็จแล้วก็ไม่มีใครช่วย นะฮะ
อืม ท่านผู้ชมครับ การเมืองสนามเล็กกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้านี้ เมื่อวานนี้ชัยธวัฒน์นะฮะหัวหน้าก้าวไกลพูดถึง ที่ก้าวไกลจะส่งผู้สมัคร ลงชิงการเลือกตั้งองค์การ บริหารส่วนจังหวัดหรือหรือว่าอบจ.นะฮะของพรรคก้าวไกล ชัยธวัฒน์บอกว่าก็อยากจะให้ติดตามเรื่องนี้จากพิธานะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเดินทางไปที่ภูเก็ตเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.อย่างไม่เป็นทางการเป็นนายกอบจ.ที่ภูเก็ตนะฮะ นี่นะฮะแล้วนักข่าวก็ถามว่าจะเป็นจังหวัดแรกเปล่าที่เปิดตัวนายกอบจ.ชัยธวัฒน์บอกว่าก็ ความจริงมีการพิจารณาไปแล้วแล้วก็กำลังเตรียมพร้อมจะเริ่มในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ก็จะได้เห็น ผู้สมัครในนามของก้าวไกลทั้งทีมทั้งนายกอบจ.แล้วก็สจ.ก็คือสมาชิกสภาจังหวัดของภูเก็ต นักข่าวก็ถามต่อว่า เอาแล้วที่เชียงใหม่มีข่าวว่า ว่าที่ผู้สมัครอบจ นายกอบจของก้าวไกลเนี่ยจะเป็นคนที่ข้ามพรรคหรือว่าข้ามฝั่งมาก็คือคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสส ของพรรคเพื่อไทยนะฮะชัยธวัฒน์บอกว่ากระบวนการยังไม่เสร็จ นี่นะฮะกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้น